ว้า
ที่เผ็ดที่สุดนั่นก็คือเลเวล death ทุกคน จับเวลาทั้งหมด สาม นาที โดยที่ห้ามกินน้ำหรือห้ามอะไรเลยทำไมไปกินไอติม คืออะไร
ไม่เผ็ด
โอ้หิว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 
เฮล เฮล เฮลเฮล เฮล
หิว subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ถึงหนึ่งล้าน sub เย้ เย้ ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bowkanyarat นะคะ และที่อยู่ตรงหน้าเรามันคือร้าน FOWLMOUTH ที่แปลว่าไก่ป่านะทุกคน ร้านนี้จะบอกว่าเป็นไก่ที่เผ็ดที่สุดแบบ คือเป็นไก่ที่เผ็ดมากๆ มากๆ มากๆ คือโบได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้ว คือเขาจะมีให้สั่งเป็นเลเวลทุกคน เป็นระดับเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่โบสั่งระดับ death มาเลย อ่ะเราจะมาเปิดกันว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย คือตอนแรกอะสั่งไปนิดเดียวเว้ย ไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้แทมทาลาแลมแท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 ม ว้า
พริกน่ากลัวมาก
ทุกคนกลิ่นแรงมาก ที่สำคัญคือเราสั่งมาเยอะเว้ย เราต้องใช้อะไรกินก่อน เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยว่ะ เฮ้ยไก่มันเคยเป็นรูปร่างยังไงมาก่อนถามจริง
ทีนี้
ทุกคนความจริงแค่นี้ก็พอแล้วว่ะ ทุกคนรู้ป่ะผมไม่กล้าจับมันเลยด้วยซ้ำอ่ะ กลิ่นตอนนี้คือแบบเหม็นมากเหม็นพริกอ่ะ โห อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดดีๆแล้วมาอินเสิร์ตอีกทีนะ โอเค ฮัลโหลทุกคนคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่ายิ่งพูดเนี่ยพริกยิ่งเข้าปากเอาจริง <coughs> มันน่ากลัวมากเลยทุกคนอย่าหาทำเลยนะ อันนี้คือสั่งผิด สั่งผิดจริงๆนะเว้ย แบบไม่คือไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดเนี้ย เพราะว่าในรูปอะมันมีแค่นิดเดียวเว้ย ก็เลยกดเป็นเซตปาร์ตี้แล้วก็เซตอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็จะมีให้เลือกระดับความเผ็ดอะทุกคน มันมีแบบหลายเลเวลมากเลย ตั้งแต่แบบน้อยๆ ยันแบบอันเนี้ยที่โบสั่งมาคือเลเวลที่เผ็ดที่สุด นั่นก็คือเลเวล death ทุกคน คือมันมันมันต้อง death แล้วทุกคนดูอ้า ทุกคนดูเลเวลมันดิมันโอ้โห วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge เราจะกินไก่ให้หมดในหนึ่งอัน แล้วก็จับเวลาทั้งหมด สาม นาที โดยที่ห้ามกินน้ำหรือห้ามอะไรเลย ตื่นเต้น คือปกติโบเป็นคนที่กินเผ็ดมากๆอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นต้องเผ็ดระดับ death ค่ะ เราไม่รู้ว่าเขาใช้พริกอะไรอะถ้ามันเป็นพริกแบบพริกที่น่ากลัวก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยมันตื่นเต้นมากเลยเว้ยเอามา โหแบบอยากให้ดู เหมือนเขาแค่เอาไปคลุกอะอันนี้ขออนุญาตแบบทำให้เขาหายไม่มีกระดูกก่อนนะ เพราะว่าถ้ากินไปด้วยแล้วแงะกระดูกไปด้วยน่าจะตายอยู่ เอาเลยนะแค่คำนี้นะแล้วจับเวลาเลยนะ เฮ้ยมันตื่นเต้นมากเว้ยแบบอ่ะหนึ่งสองสาม จับเวลาเลย ทุกคนความรู้สึกมันคือ <coughs> มันเป็นกลิ่นพริกเลยอะ แบบพริกเลย แล้วก็ตอนกลืนมันยังไม่ค่อยรู้สึกมาก แต่ก็เริ่มแล้ว หุยมันค่อยๆอะเฮ้ยแต่มันไม่ได้เผ็ดขนาดทนไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยนี่คือขั้น advance เหรอคือแบบอันนี้คือเผ็ดที่สุดของทางร้านเขาแล้วก็กินแค่นี้ไม่เผ็ดแต่เชื่อว่าถ้ากินอีกอะจะเผ็ดเนี่ยกำลังรอว่ามันจะเผ็ดกว่านี้ไหมแบบมันจะ up level กว่านี้ไหมหรือว่ามันจะแค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยแม่งแบบแม่งสุดมากเลยอะรู้สึกว่าถ้าต้องกินเข้าไปอีกถึงจะเผ็ดกว่านี้เฮ้ยแบบตอนนี้คือน้ำลายเยอะมากแต่ว่าเผ็ดแล้วก็หายไปอะเชี่ยแบบ เฮ้ยอันนี้คือตกใจจริงคือตัวเองแบบเก่งขนาดนี้เลยวะอะยังไม่ถึงสามนาทีจ้านี่กี่นาทีสองนาทีแล้วทุกคนมันทำอะไรโบไม่ได้เว้ย มันทำอะไรพี่ไม่ได้จริงโมมันคือมันก็แค่ไก่ป่า มันทำอะไรพี่ไม่ได้จริงเว้ยสามนาทีแล้วไม่รู้สึกมันไม่ใช่ไม่รู้สึกมันรู้สึกเผ็ดมันไม่ได้เผ็ดแบบแบบ challenge ที่เขา challenge กันอะถ้าคนกินไม่เผ็ดนะอันนี้คือเผ็ดมากเลยรู้ป่ะนี่กินเผ็ดป่ะ <laughs> คือน้องตอบเงี้ย เอาไปปีกหนึ่งพี่ให้แค่ปีกเดียว โมต้องลองเว้ยเอางี้ดันดันออกมาให้มันแบบไม่มีกระดูกอะความเป็นรสชาติของมันคือรสพริกเลยอะ เผ็ดปะอ่ะกินกลืนก่อนอย่าเพิ่งพูด รู้สึกยังไงบอกเขาไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยบอกให้ให้เวลาน้องได้คิดว่าน้องรู้สึกไง
เผ็ดแหละแต่ว่าแบบมันไม่ได้เผ็ดถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้
อ่ะใช่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
แสบคอ
จริงเหรออ่ะเอาหน้าเอาหน้ามาให้เขาดูก่อนหน้าน้องยังปกติ
แสบคอ
เอ้ยแต่มันแต่มันรู้สึกแบบถ้าเกิดว่าคนไม่กินเผ็ดอ่ะคือคือน่าจะไม่รอดจริงๆอ่ะน่าจะร้องไห้แล้วอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเนี่ยเหงื่อออก แล้วก็มีน้ำมูกนิดๆเลยถ้าเทียบกับมาม่ามาเลเซียมาม่ามาเลเซียเผ็ดกว่าก็ว่าไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้กินต่อเนื่องแต่เอาจริงๆอ่ะถ้ามันจะเผ็ดอ่ะ กินเข้าไปมันก็ต้องเผ็ดแล้วเข้าใจปะแต่เนี่ยมันมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยแบบสุดมากเลยว่ะโบทุกคนอันนี้มันระดับ death เลยนะเว้ยระดับแบบ death เลยอ่ะ หน้าโบแบบหน้าแดงวะ โบทำไมไปกินไอติมคืออะไร
ไม่เผ็ด
<laughs> อะไรวะเฮ้ยมันไม่ได้เผ็ดจริงๆถ้าคนกินเผ็ดนะแต่อันเนี้ยคือที่กลัวคืออะไรรู้ป่ะเวลากินแล้วมันจะสำลักพวกผงเพราะว่าผงมันเยอะมากมันจะไออะทุกคนแล้วถ้าไอคือน่ากลัวมากเลยนะเวลาสำลักอะไรเผ็ดๆอะ นี่จะพยายามกินต่อเนื่องนะแต่ถ้ากินต่อเนื่องยังไงก็เผ็ดอยู่แล้ว เริ่มแล้ว ถ้าถ้ากินต่อเนื่องคือ คือเริ่มแล้ว
ปากเริ่มสั่น
เออ ของก็แรงอยู่ เฮ้ยมันต้องกินต่อเนื่องเว้ย เริ่มเผ็ดแล้ว เออถ้ากินต่อเนื่องอ่ะคือเผ็ดคือเผ็ดแสบเลยนะตอนเนี้ยถ้าเกิดกินอีกอันนึงคือตายแล้ว อ่ะลองให้ดูลองให้ทุกคนดูว่าแบบมันจะทำอะไรโบได้หรือเปล่าทุกคนรู้ป่ะขอบปากโบแสบมากแล้วนะแต่โบอยากกินไอ้นี่มากเลยอ่ะไอ้ one chip อะ challenge อะโบหาซื้อไม่ได้ โบว่าถ้าโบกินอันนี้เข้าไปอะน้ำตาโบน่าจะมาแหละเพราะโบว่าโบเริ่มกลุ่มๆมาแน่นอนน้ำตา หืม หืม เขามีให้จิ้มด้วย อืม ต้องจิ้มหวานอร่อย เฮ้ยรู้ป่ะแค่โดนขอบปากอะแสบมาก เราแม่ง advance มากไก่ป่าไม่สามารถทำอะไรฉันได้มันทำได้แหละแต่ว่ามันต้องกินในปริมาณที่เยอะแบบต่อเนื่องเรื่อยๆอะแต่นี่ก็ต่อเนื่องตลอดเลยปะ ตอนนี้คือจะหยุดแล้วนะแล้วจะเฝ้าดูอีกรอบว่ามันเผ็ดไหมมา ถ้าถามว่าเผ็ดไหมมันเผ็ดแต่ถ้าถามว่าทนได้ไหมมันทนได้อะมันไม่ได้เผ็ดแบบกระวนกระวายไม่ไหวแล้วอย่างนั้นอะ เมื่อตอนนี้ก็หน้าเริ่มแบบเริ่มมีน้ำตาอยู่แต่มันไม่ได้เผ็ดถึงขนาดทนไม่ได้แบบ เออมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะทุกคนมันทำอะไรโบไม่ได้วะก็กินเยอะป่ะเมื่อกี้พี่กินเยอะป่ะ
เยอะอยู่
เออคือ
เยอะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เวลาใครพูดคำว่าอยู่นี่คือแบบหันควับเลยนะ ทุกคนพอแค่นี้แหละโบรู้สึกว่าเนี่ยโบก็กินเยอะมากแล้วเนี่ยทุกคนอันนี้คือสิ่งที่โบกิน นี่คือกระดูกโบกินเยอะนะทุกคนมันโบไม่ได้กินน้อยนะโบบอกเลยว่าเป็นความเผ็ดที่โบทนได้ค่ะมีอะไรเผ็ดกว่านี้เนี่ยลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแต่สิ่งที่โบแพ้เลยนะทุกคนคืออีมามาม่ามาเลเซีย คือด้วยความที่มันเผ็ดสะสมเข้าใจว่าแต่ไอไก่อันเนี้ยมันเผ็ดไม่สะสมอะมันเผ็ดแล้วก็ผ่อนมันเผ็ดแล้วก็ผ่อนแต่อันนั้นอะมันเผ็ดแล้วมันปี๊ดขึ้นเลยอะ ซึ่งไก่ยังทำอะไรโบไม่ได้นะคะร้านนี้เออเดี๋ยวโบจะขึ้นให้นะทุกคนลองไปเล่นกันได้นะเป็นร้านนี้นะทุกคนปิ้งอ่ะให้ร้านอยู่ที่เดอะคอมมอนนะแต่ว่าสั่งเมื่อกี้โบสั่งแกร็บมาก็ค่าส่งสองร้อยบาทคือโบอยู่ที่พระรามสองก็โอเคถ้าเกิดว่าขับรถไปเองน่าจะพอๆกันทางด่วนอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาสองร้อยบาทไม่รวมค่าไก่ค่าไก่เซตหนึ่งก็ประมาณสามร้อยบาทอะทุกคนไม่แพงมากสามร้อยบาทจะประมาณเนี้ยลองสั่งมาเล่นกันได้นะแล้วก็ ใครมีอะไรที่เผ็ดที่อยากให้ลองอะคอมเมนต์กันมาคือไก่ร้านนี้ทำอะไรฉันไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีร้านไหนแนะนำหรือว่า อะไรที่เผ็ดๆโจโจก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะที่ไปอ่ะเป็นความเผ็ดที่รับได้คือในปากอะรับได้แต่ว่าในท้องอะคือแสบนะโจโจเพราะว่าเป็นพริกแบบพริกแห้งอะแต่ก็โอเคค่ะถือว่าก็นั่นแหละค่ะโอเค bye bye ค่ะทุกคนอย่าลืมช่องทางนะคะมีช่องทาง ไอ จี นะคะ TikTok ด้วยนะคะแล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็มี Twitter ด้วยนะคะสี่ช่องทางแล้วก็มี YouTube นะคะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะคะคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนลองเอาไปแชร์เล่นๆกับเพื่อนดูนะสนุกดีบ๊ายบาย